สวัสดีครับอ่ะสักหน่อยดีกว่าวันนี้สำหรับพระลีลาผงพรายปาฏิหาริย์เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับนี่ครับเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ เกจิปลุกเสกแน่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อท่านมหานิมิตรลูกศิษย์พ่อฮกนะครับพ่อท่านผลวัดทุ่งนารี พ่อท่านผินนะครับสามรูปนี้เป็นลูกศิษย์พ่อท่านฮกทั้งสิ้นนะครับแล้วองค์นี้นะ สร้างจากดินวัดสามงามนครปฐมสร้างจากช่างที่สร้างกุมารทองหลายต่อหลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะฐานเก้านะอ่าช่างคนเดียวกันและใช้มวลสารปู่แย้มพ่อเต๋นะ ผมบอกให้นี่ถ้าถ้าท่านเล่นกุมารพ่อเต๋นะเนื้อดินสามงามจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย นี่แล้วก็นี่ดูสิชิ้นขึ้นแบบ ขึ้นเห็นชัดมาก นะครับเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับอันนี้จะออกที่วัดโคกสูงนะครับเป็นพิธีใหญ่วันนั้นเกจิสายเขาอ้อมากมายปลุกเสก ตัวนี้จะเป็นลุ้นนะครับจะมีลุ้นนะจะมีพวกหน้าทองมีอะไรพวกนี้ก็อีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะพวกหน้าทองก็จะเป็นแบบนี้สวยงามนี่จะเป็นดินดิบครับ อ่า เห็นไหม นี่คือเนื้อดินเจ็ดป่าช้าเผานะครับเป็นดินสูตรกุมารทองวัดสามงามเลยนะครับออกที่วัดโคกสูงสงขลานะครับ